ดอกเบี้ยคือ ราคาของการกู้ยืมเงิน หรือการฝากเงิน ถ้าดอกเบี้ยเท่ากับ 10% เราฝากเงิน 100 บาท จะได้เงินกลับมา 110 บาท ถ้าเรากู้ 100 บาท ก็จะต้องใช้เงินคืน 110 บาท และดอกเบี้ยจะสูงจะต่ำเกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจยังไง รู้จริงเศรษฐกิจไทย ดอกเบี้ยของธนาคารจะสูงจะต่ำ ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับธนาคารกลางที่ทำหน้าที่กำกับดูแลธนาคารที่เราใช้บริการ ถ้าหากเศรษฐกิจไม่ดี คนไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอย ธุรกิจต่างๆ ไม่กล้าลงทุน ธนาคารกลางก็อาจจะปรับลดดอกเบี้ยลง เมื่อดอกเบี้ยลดลง ซึ่งก็คือราคากู้ยืมถูกลง คนก็กล้ากู้ไปใช้จ่าย ธุรกิจก็กล้ากู้เงินไปลงทุนทำให้เงินหมุนเวียน เศรษฐกิจดีขึ้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเศรษฐกิจโตเร็วเกินไป ทุกคนมีรายได้มากขึ้น มีการจับจ่ายใช้สอยมากๆ แต่ของยังมีจำนวนเท่าเดิม ทำให้ต้องแย่งกันซื้อจนของผลิตไม่ทัน ทำให้ของราคาแพงขึ้น หรือที่เรียกว่าเงินเฟ้อ ธนาคารก็อาจจะแก้ไขโดยการเพิ่มดอกเบี้ย คนก็จะนำเงินไปฝากไม่ใช้เงิน ธุรกิจก็จะกู้เงินมาลงทุนน้อยลง ทำให้เงินไม่เฟ้อเกินไป